2 เดือนแล้วมั้งยังไม่ฟื้นเลยเนี่ยมันก็ตายไปเนี่ย
ทีแรกก็ใช้สองห่อ
ครับ
มันก็แลตายดีแล้วก็ลดมาเป็นห่อครึ่งก็ยังตายดีอยู่
ห่อหรือห่อครึ่ง ครับ
แล้วก็เลยมาตอนนี้ผมใช้แค่ห่อเดียวเองครับ
ตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ตัว ยาฆ่าหญ้ากับสารจับใบแล้ว
ทีแรกก็ใช้สองห่อ
ครับ
มันก็แลตายดีแล้วก็ลดมา
โอ้
ลดมาเรื่อยครับลดมา
ลดยาฆ่าหญ้าได้ด้วย
ใช่ใช่ลดมาเป็นห่อครึ่ง
จากสองห่อหรือห่อครึ่ง
ห่อครึ่งก็ยังตายดีอยู่
ครับ
แล้วก็เลยมาตอนนี้ผมใช้แค่ห่อเดียวเองครับ
โอ้
ประหยัดไปครึ่งหนึ่งเลยดิ
ใช่ครับ
แค่บีบแป๊บจิ๊ดหนึ่งอะผสมยาฆ่าหญ้า
ยาฆ่าหญ้า
200 ซีซีแต่มันอยู่ดีมาก
อยู่ดีเลยใช่ไหม
จับดีถ้าไม่ใส่นะก็ มันแค่เหลืองเหลืองนิดนิดนิด ถ้าว่าใส่ตัวนี้นะฉีดวันนี้พรุ่งนี้มาดูเหลืองหมดเลย
อืม
เหลืองเลยแล้วก็เหลืองตายไปเรื่อยๆเลยเนี่ยนี่ก็เพิ่งมาฟื้นเนี่ยยังไม่ฟื้นเลยเนี่ยริมคือริมอะ
ถ้าไม่ กี่วันแล้วเนี่ย
โอ้โห2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ฟื้นเลยเนี่ยมันก็ตายไปเนี่ย
ฉีดมา2 เดือนแล้วหญ้ายังไม่ฟื้นเลย
ใช่ ไม่ฟื้นมีแต่ขึ้นใหม่อันขึ้นใหม่มันก็ขึ้นมาไอ้ที่เขียวๆมันขึ้นใหม่นะเนี่ย2 เดือนแล้วมั้งฉีดตั้งแต่มันแต่งกิ่งก็ฉีดเลยผสมยาฆ่าหญ้าใส่จิ๊ดนึง
อ๋อ
บีบนิดเดียวนิดเดียวประหยัดใช้ 500 ซีซีนี่โอ้โห
พูดถึงเรื่องประหยัดนะ เออ
สั่งกับน้องสาวมาใช้ได้นานมากนานเลย
อืม